ที่ว่าผมบ่น
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีลูกค้าจากอำเภอเสริมงามนะครับ จังหวัด ลำปางนะครับ ได้โทรมาสั่งเครื่องหยอดข้าวโพด เป็นรุ่น4แถว ขาอิสระนะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับ ตั้งแต่ ประมาณ 30 แรงขึ้นไปนะครับ จนถึง 50 แรง 60 แรงนะครับ โดยประมาณนะครับ รุ่นขาอิสระก็จะหยอดตามเนินตามเขาได้นะครับ พื้นเรียบได้นะครับ หยอดตามพื้นดินขรุขระได้นะครับเพราะขามันสามารถดิ้นได้จานก็จะเป็นจานใบขี้เมารถไถนะครับ จานใบขี้เมารถไถเราจะใช้จานใบขี้เมารถไถนะครับเพราะว่ามันจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมีถังนี้จะเป็นถังสแตนเลสก็จะเป็นถังใส่เมล็ดข้าวโพดนะครับ แล้วก็ ถัง สีแดงก็จะเป็นถังใส่ เมล็ดข้าวโพดนะครับ ถังใส่ปุ๋ยกับถังใส่เมล็ดข้าวโพดนะครับ ก็จะเป็น4แถว นี่ก็จะเป็นขากบดินไป ปิดเมล็ดข้าวโพดนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะแถมสลักให้3ตัวนะครับ แล้วก็จานหยอด ข้าวโพด จะเป็น4หุ่นให้อีก1ชุดนะครับ อยู่ในถังนะครับเอาไว้ในถังให้ลูกค้าแล้วนะครับ ราคาเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 36,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ทางร้านก็จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ทาง ไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องหยอดข้าวโพดหรือเครื่องหยอดข้าวนะครับ เครื่องยนต์การเกษตรอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0944699224 นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0627545665 นะครับ ขอบคุณครับ